สวัสดีครับ พบกับ Cooler Master YouTube Channel กันอีกครั้ง ช่องที่จะให้สาระดีๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Cooler Master นะครับ วันนี้ผมก็ยังมีสินค้าตัวใหม่นะครับ จากคลิปที่แล้วเราได้แนะนำตัวคีย์บอร์ดไปละCK721 วันนี้นะครับ เป็นเมาส์ MM731 เมาส์ MM731 เป็นเมาส์อะไรยังไง ไปติดตามชมกันได้เลยครับ เรามาดูสเปคหน้ากล่องกันก่อนนะครับ สเปคหน้ากล่องมันบอกว่าตัวนี้ RGB แน่นอนมีไฟ Master Plus Software นั่นสามารถคุณใช้ซอฟต์แวร์ในการควบคุมแสงสี ให้มัน sync กับตัวคีย์บอร์ดเมาส์หูฟังนะครับ เคสไฟพัดลมอะไรได้นะครับ มีซอฟต์แวร์นั่นก็หมายความว่าคุณตั้ง macro profile
เปลี่ยนปุ่มของเมาส์เนี่ยอยู่ที่ Back Desert คือปุ่มตรงกลาง พอพี่จะ run macro พี่กดที่ scroll เนี่ยหนึ่งคลิก แล้วมันก็จะ run ไปตลอด ถ้าจะหยุดก็คือกดอีกหนึ่งคลิกนะครับผม นี่คือ macro ชุดที่ใช้ Attack แล้วกันนะฮะ
บันทึกค่าอะไรต่างๆสำหรับในการเล่นเกมได้นะครับ น้ำหนัก 60 กรัม 60 กรัมนี่ถือว่าเบานะครับ DPI อยู่ที่ 19K ก็คือ 19,000 DPI อันนี้หมายถึงว่า preset นะ หมายว่าเวลาลูกค้าใช้ปุ่ม preset ที่อยู่บน button ตัวนี้นะครับ ที่อยู่บนตัวเมาส์ เดี๋ยวผมจะพูดถึงรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็ 70 million click ให้อะไรมาอีก โอ้โห Mouse Grip Tape Include แล้วก็ Type AC Adapter Include เรามาดูว่ามันหน้าตามันเป็นยังไง ในแพ็กเกจที่ท่านจะเจอก็จะเจอเมาส์นะฮะ เมาส์สายนะครับ สายโอ้โหค่อนข้างยาว เดี๋ยวเราจะพูดถึงสายอีกทีหนึ่ง Grip Tape Grip Tape นี่ใครบางคนบอก เฮ้ย Grip Tape ใช้ยังไง เดี๋ยวพูดถึงนี่ครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะฮะ ตัวนี้ใครที่แบบอยากจะต่อสายให้ยาวหรือว่าอยากจะใช้สาย USB เป็น Type C Type C เป็น USB อะไรเงี้ย ตัวนี้เอาไปใช้นะครับ โอเค เรามาดูที่ตัวเมาส์กันก่อน โอ้จับดูแล้วเบามากนะครับ เป็นไงครับ สีดำด้านนะครับ ผิวนะครับ เป็นเม็ดสากเล็กนิดๆนะครับ ไม่ลื่นมันนะฮะ ถ้าลื่นมันมันจะต้องเหมือนปุ่มข้างเนี้ยครับผม ที่มันแบบดูแล้วมันจะลื่นมันนะฮะ ตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นดำด้านนะฮะ สัมผัสแรกเลยคือเป็นแบบ palm กับ claw นะครับ สามารถวางมือได้นะครับ ตัวนี้ ดูแล้วจากสนามภายนอกแล้ว ก็มี feet PTE feet ตัวนี้ ทำมาลื่นมากนะครับ โอ้ลื่นเลยแหละ ตัวนี้ถ้าลองใช้ เล็บสัมผัสหรือว่าผิวนิ้วสัมผัสนะครับ ลองเลื่อนกับเมาส์นี่ก็ถือว่าค่อนข้างลื่นเลยแหละ ให้อะไรมาอีกตัวเมาส์ นี่ครับ จะมี USB dongle อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้ ดูจากลักษณะภายนอกโดยรวมแล้วก็โอเคนะครับ ตัวนี้ดีไซน์มาให้หลบนี่ครับพูดตรงๆให้หลบยังไงดี ถ่ายยังไงดี โอเค <laughs> ถ่ายอย่างนี้แล้วกัน เวลาใครที่จับเมาส์แล้วเล่นเกมเนี่ย บางคนที่ชอบมาโดนปุ่ม 2 ปุ่มข้างๆเนี่ย ตัวนี้แก้ไขมาแล้วนะครับ ยกสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะมันจะพ้นนิ้วโป้งเราพอดีเลยนะครับ เซนเซอร์ทีนี้เรามาดูสเปคของสินค้ากันก่อน เซนเซอร์เป็นแบบ PixArt Optical Sensor นะฮะ ตัวนี้สามารถ ปรับ DPI นะครับ ค่า default จะอยู่ที่ 400 800 1,200 นะครับ 1,600 3,200 8,000 แล้วก็ 19,000 นะ ถามว่า ปรับละเอียดได้กว่านี้ไหม ปรับละเอียดได้ก็คือไปปรับในซอฟต์แวร์นะครับ ได้ตั้งแต่ 0 ขึ้นไปนะครับ จนถึง 11,900 เอ้ย 19,000 DPI ได้เลย DPI สูงๆ ก็อย่างที่ย้ำนะครับ DPI สูงๆ เหมาะกับคนที่ใช้จอค่อนข้างกว้างนะครับ หรือว่าจะต่อ 3 จอ 4 จอ 5 จอนะฮะ ตัวนี้ ถ้าเราใช้ DPI ต่ำเนี่ย กว่าเราจะลากเมาส์เนี่ยไปสุดจอเนี่ย ต้องลากเมาส์กันยาวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าความสำคัญของ DPI เนี่ย เพราะว่า ใครบางคนอาจจะเคยใช้ แค่คอมพิวเตอร์ที่สำนักงานอ่ะ อยู่ที่บ้านไม่ชอบใช้คอมพิวเตอร์ละ หรือว่าใช้แค่แล็ปท็อปอย่างเงี้ย จอมันเล็กๆ เราก็อาจจะนึกไม่ถึงว่าความสำคัญของการDPI เนี่ย มันสำคัญยังไงนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้จอมอนิเตอร์กว้างถึงทั้งหมด 39 นิ้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ curve เลยนะครับ กว้างมาก เพราะฉะนั้น DPI สำคัญในการใช้งาน Mouse Tracking Speed นะครับ 400 IPS ตัวนี้ก็สเปคมาตรฐานสำหรับการเล่นเกมเลยนะครับ Mouse Polling Rate ทีนี้เรามาดู Mouse Polling Rate หลายคน ถ้าพูดถึง Mouse Gaming ก็ต้องพูดถึง Polling Rate โอเค เอาแบบไร้สายก่อน 2.4 GHz นะครับ แล้วก็ ใช้สายนะครับ ตัวนี้ให้ถึง 1,000 Hz นะครับ 1,000 Hz นะครับ Polling Rate สำหรับโหมด ไร้สาย Wireless 2.4 GHz และใช้สายนะครับ ให้มาถึง 1,000 Hz ส่วน Bluetooth ให้ polling rate มาที่ 125 Hz ตัวสเปคนี้ก็ลองไปดูที่ เว็บไซต์ได้นะครับ ก็ โหมดการเชื่อมต่อ นี่เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกเมาส์ตัวนี้สามารถใช้ Wireless 2.4 GHz นะครับได้ ใช้สาย เรามาดูสาย สายก็น่าสนใจนะครับ สำหรับเราเกมเมอร์ที่บอกว่า เฮ้ย ถ้าเรา ไม่ใช้สายเนี่ย กลัวมันจะสัญญาณมันจะ delay หรือว่าอะไร ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ delay นะครับ เพราะว่าให้ polling rate มาค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวสายเนี่ยเป็น Ultra Wave เห็นไหมครับ สายเป็น Ultra Wave เนี่ยนิ่มมาก ผมจะเสียบให้ดู นี่ เสียบเข้าไปแล้วป้าม เมาส์นี่น้ำหนัก 60 กรัม เมาส์นี่ 60 กรัมนะ แต่ท่านผู้ชมดู ขนาดเมาส์มันเบามาก ผมผลักสายเนี่ย เมาส์ไม่ขยับเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสายที่แข็งๆเนี่ย ยกตัวอย่างสายที่มันแข็ง สายที่มันแข็ง บางทีเราบอกว่าเฮ้ยสายมันมีแรงต้านที่เขาบอกว่าสายมีแรงต้านก็คือเนี่ยพวกสายแข็งเนี่ย เวลาเราผลักเมาส์มันจะขยับนะครับ โอ้ดีผมไม่มีสายตัวแข็งๆนะ เพราะว่าของ Cooler Master เนี่ยจะเป็น Ultra Wave แล้ว ก็ support ทั้ง Windows และ Mac นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ Bluetooth มันก็เชื่อมต่อกับ Mac ได้อยู่แล้วนะฮะ Master Plus Software Battery Life ใครที่บอกว่า Battery Life ก็ Bluetooth Mode นี่ก็คือ 72 ชั่วโมง นะฮะ 72 ชั่วโมง นะครับ With LED off ก็คือปิดไฟ ปิดไฟและใช้ Bluetooth Mode เนี่ยใช้ต่อเนื่องได้ถึง 72 ชั่วโมงนะครับ แล้ว 190 ชั่วโมง สำหรับ Wireless 2.4 GHz ในขณะที่ปิดไฟนะครับ ในสมัยที่ปิดไฟ RGB ไฟฟุ้งฟิ้งวุ้งวิ้งเนี่ยนะฮะ ได้ถึง 192 ชั่วโมงสำหรับโหมด Wireless 2.4 GHz ก็ ออปชันเสริม ออปชันเสริมอย่างที่เห็นที่ใครบอกว่ามี grip tape grip tape คืออะไรวะ grip tape ไม่เห็นมีแบรนด์ไหนมาแถมมาเลย grip tape ใครที่บอกว่าเฮ้ยผมไม่ชอบผิวสัมผัสเนี่ยมันไม่ค่อยโดน เรามีตัวนี้เลย นี่ครับ เป็น grip tape 3M นะครับตัวนี้ให้มา คุณสามารถแปะเข้าไป นะครับ นี่แปะเข้าไปด้านข้างตรงนี้ตัดมาแบบพอดีนะครับ แปะแล้วปุ๊บมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมีความ soft นุ่มนิดนึงนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นแผ่นยาง grip แผ่นยาง นี่ ที่ปุ่มคลิกก็มีให้นะฮะก็ใส่ตรงปุ่มคลิก นะครับ Grip tape จะให้มาก็คือพูดง่ายๆก็คือ 2 นิ้วนะครับ ตรงปุ่มคลิกแล้วก็ด้านข้างนะครับ การจับกับการคลิก สเปคนี้ในตลาดนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 เกือบ 3,000 เลยนะครับ นะฮะสเปคนี้นะ ผมบอกไว้เลย แต่ Cooler Master ขายอยู่ที่ 2,190 ตัวนี้ถ้ามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ โปรโมชั่นออนไลน์หรือว่าอะไรก็อาจจะมีราคาพิเศษมากกว่านี้นะครับ แต่เซ็ตราคาไว้ที่ 2,190 ใครสนใจนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูตามออนไลน์หรือว่าร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วไป จะเจอราคาพิเศษ แล้วแต่โอกาสนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเมาส์ MM731 จากทาง Cooler Master ได้ทั้ง Bluetooth Wireless 2.4 GHz แล้วก็ใช้สายฝากไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ